สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า มาจ้าวันนี้ก็ได้เวลาออกเดินทางเข้าป่าหาเห็ดกันเลยจ้ะ วันนี้พี่โยจะพามาหาเห็ดกัน แถวเขื่อนลำพะเพิงเลยจ้ะนี่ ไป เดี๋ยวพี่โยจะพาไปดูทางเดินขึ้นเขาว่า จะเป็นยังไง <laughs> เดินไก่เดินไก่ยังไงนะจ๊ะ ทีมงานก็จุดเดิมนู้นแหละจ้ะนะ พ่อเขารอก็พี่เน
นู่นด้วย สี่ตัวหนึ่ง
ไปจ้า ไปจ้านี่ ทีมงานเก่าเดิม
ทำซ่อนนั่นเอาเท่านี้
อันนี้ก็น้องแนน
สวัสดีจ้า
เอาแต่เนออกหน้า
พอเขารอก็ตะเน
ยานหอดเขาเห็นละโงกอยู่ปะนี่
พี่พลคนเตี้ยนะจ๊ะนะ ไปวันนี้เชิงมาซ้ายหน่อยนะจ๊ะเขามีคนขึ้นไปก่อนแล้ว
รอกี่คนคะ
<laughs> ไป เดี๋ยวพี่โยพาไปดู ว่า ทางขึ้น ป่าหาเห็ด
คนที่บ่มานำเขาดอกแต่ว่า
จะยากจะง่ายขนาดนี้ก็ลืมไปเดินกันเลยจ้ะ
ไอ้นั่นเลย ต้องเป็นไม่ไงสองคนหนึ่งแท้
เดี๋ยวมาลุ้นมาดูกันเดี๋ยวจะว่าพี่โยจะหมานไหมวันนี้ แต่ว่าก็มีทีมงานอื่นเข้ามาได้แล้วนะจ๊ะหนึ่งคันรถ
บอกแล้วอย่าเอาคนหมื่นมาเลย มาก็มาแต่ไทยเลย
ไป จะเดินตามน้องแนนไปนะจ๊ะ โอ้ โยเดินขึ้นมาก็ดอกแรกแหกมาน เจอเห็ดละโงกเลยเด้อจ้ะนี่ จ้ะเดี๋ยวโยให้ดูนะจ๊ะนี่ จ้ะ เห็ดละโงกดอกสวยๆเด้อจ้ะนี่ ว้าย จะได้บานแล้วเด้อจ้ะนี่นะ มีไข่ไหมน้อนี่ จะมีหมูมีเพื่อนไหมจ๊ะนี่ เห็ดละโงกดอกสวยๆจ้านี่ อยู่ติดทางเดินเลย จ้ะเดี๋ยวพี่โยจะหาต่อนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวหักตีนใส่ตะกร้ากันจ้านี่ จ้ะพี่โยก็เห็นอีกแล้วนี่เป็นเห็ดนาขาวเลยจ้ะ หรือว่าเห็ดแป้งแต่ว่าแถวบ้านพี่โยจะเรียกเห็ดตะไคร่นานะจ๊ะเพราะว่า เวลาไป ล้างไปต้มนะกินมันเหมือนเห็ดตะไคร่เลยจ้ะนี่นะ ดูขาดูอะไรก็คล้ายๆกันนะจ๊ะ ไปจ้า ดอกขาวๆสวยๆดี เริ่มกัน จะโรยแล้วว่าจ้ะนี่ เอาได้อยู่จ้ะ ดอกใหญ่ๆสวยๆเลย จ้ะต้องมองดูดีๆเด้อจ้ะ อยู่ใต้ใบยูคาจ้ะ ดอกแข็งๆดีจ้ะ จ้ะ โน้อีก แต่ว่าฝนมัน เชิงไม่ตกนะจ๊ะดอกเห็ดก็เชิงแห้งๆแข็งๆหน่อย จ้า จ้านี่ดอกขาวๆงามเลยจ้ะนี่ นี่ด้านี่ นี่ อยู่ใต้ใบต้องดูดีๆจ้ะ ตุ้มงามๆจ้ะ เดี๋ยวก็จะเกะกะหน่อยเด้อจ้ะ จ้ะ โรยแล้ว โอ้พี่โยก็เหนื่อยจะเดินขึ้นเขามา เสียงหอบเลยจ้ะ อึบอึบ จ้า จ้ะ อีกจ้านี่ ดอกสวยๆเลยจ้ะ
ดินบ่เปียกปานใด
จ้ะ ต้องมองดูดีๆด้วยจ้ะดู โอ้โรยแล้ว จ้ะบรรยากาศป่าที่พี่โยมาหานะจ๊ะ อันนั้นก็พี่สดเด้อจ้ะนะทีมงาน
มาได้เก็บเห็ดเด้อ
จะมาเก็บเห็ดกับพี่สดเด้อจ้ะ
เก็บเห็ดเก็บเห็ดมื้อนี้หมันคือกัน
นี่
มื้อนึงอยู่ข้างหลังนี่
ดอกงามๆเลยจ้า เชิงโรยเลยจ้ะ ดอกสวยๆใหญ่ๆ จ้ะ โอ้พี่โยเจอเห็ดผึ้งแล้วเด้อจ้ะ แต่ว่าโรยแล้วจ้ะ นี่ใต้ใบยูคาจ้ะ จ้านี่ ใต้ใบนี่จ้ะ โอ้นี่ ดอก ดอกขาวๆดีจ้ะ เห็ดตะไคร่หน้านะจ๊ะบ้านพี่โยแต่ว่า เก็บเห็ดอยู่ พอดีน้องแนนเรียกเลยจ้ะ พี่โยก็เห็นเห็ด น้องแนนก็เรียก เดี๋ยวพี่โยเก็บกองไว้ เดี๋ยวพี่โยมาตัดตีนนะจ๊ะ ตุ่ม กองไปก่อนจ้ะ ว่าพี่โยมือหนึ่ง ถือกล่อง มือหนึ่งจับมีด กองไว้ จ้ะอึ๊บ เด้อจ้ะ เดี๋ยวมาวางรวมกันเดี๋ยวก็จะตัดตีนกันเด้อจ้ะ อยู่ก็ได้ตรงบนเดิมเลยจ้ะเงยไปไหนเลยมันอยู่ใต้ใบนะจ๊ะ อยู่ก็ต้องตัด จ้านี่ ใส่ไป ดอกขาวๆเลยจ้า เดี๋ยวไปดูน้องแนนกันได้ไหมเนาะน้องแนนนะ
ได้จ้า
น้องแนนก็ได้ อยู่ก็ได้เฮ็ดละโงกดอกนึง
ไหนมีหมู
ดอกเดียวโดดๆเลยนะจ๊ะ
ไหนมีหมูมัน
ตรงทางเดินเลยเนาะ หมู่พี่เนกับหมู่พี่ของพี่เดินผ่านกัน ไปจ้าเดี๋ยวหาไปเรื่อยๆนะจ๊ะ
จ้า
จ้า เห็นเดินไปคนเดียวอยู่ ใจเดินไปหาสีภรรยา แต่มันก็เชิงห่างเลยนะจ๊ะ งอก หลายวันแหละเพราะว่าพี่โยมทำงานจะไม่ได้มาหาทีนะจ๊ะ คือว่าตัดยาก นี่ก็ตุ่มมันจ้ะจีมันเลยจ้ะ นี่มีองครักษ์มาได้ด้วยจ้ะนี่วิ่งตามมาแต่ข้างล่าง จ้ะ ดอกสวยๆเลยจ้ะ อยู่จะเก็บวางไว้ก่อน เพราะมันหลายนะจ๊ะ นี่
ฮะ อ๋อเห็นลูกแต่ขี่แตกแล้วนี่ เอาละ
โอ้ตุ่มงามๆเลยจ้ะ
อยู่บ้านอย่างเงี้ยมัน กวนหมามันดึงขาหมา หมากัดเขาลึกตัวขา
จ้ะ
เดี๋ยวไปพาไปเป่า หมู่บ้านพาไปล้างแผลที่หมอ
จ้ะเดี๋ยวเจอจีสวยๆเลยเด้อจ้ะ จีหรือว่าตุ้มนั่นแหละจ้ะ จ้ะ พี่โยวางไว้กันเด้อจ้ะ วางเกี่ยวเลยเด้อจ้ะ อยู่เดินเก็บกัน อาจจะเกะกะนิดนึงเด้อ พื้โอ้น้ำเกาะหัวจ้ะ นี่จ้ะ ดูดีๆเด้อจ้ะเงียบเหยียบ เฮ้ยขึ้นมานี่นะแน่น แน่นหาบอลขึ้นไม่เห็นเลยเด้อจ้ะ พี่โยเก็บ หลังเป็นตุ้มขาวๆ ตุ้มสวยๆเด้อจ้ะ เดี๋ยวพี่โยจะไปตัด <laughs> ตีนเหมือนเดิมนี่แหละจ้า ผลงานหนึ่งหมู่เด้อจ้ะนี่ ไปนั่งตัดตีนกันจ้า ดอกสวยๆขาวๆ จ้ะ FC เห็นไหมจ๊ะ สอนอยู่ด้วย ต้องดูดีๆเด้อจ้ะ ก็จะเอายากนิดนึงเอาอร่อยนะ จัด อยู่อะไรบาดแผลแล้วจ้ะ จ้ะ ดอกแข็งดีจ้ะ ตัวงามๆเลยจ้ะ น้องสาวแอบซ่อนอยู่ ดอกกำลังสวยเลย โอ้นี่จ้ะ ดอกขาวๆใหญ่ๆเต็มเลย
กาแฟนอนเฝ้าเลยแม่สบายใจเลยวันนี้ เลี้ยงไปโลกคุณเปิ้ลเลี้ยงข้าวแต่กาแฟอยู่กับแม่
<laughs>
น่ารักอ่ะ กาแฟน่ารัก
ไป พี่พลก็ท้าอยู่ตรงนี้เลยจ้ะนี่
ฮะ อะไร
<laughs> บอกว่า FC พี่พลก็หาอยู่ตรงนี้เลยจ้ะ
อ๋อค่ะวันนี้มันมานคือเก่าละค่ะ เห็นไหม เห็ดสวยสวย โยไหมเนี่ย
เอาเลยเอาเลย แบ่งกันนะจ๊ะนี่หาไปก็แบ่งกันไป <laughs> หาไก่กัน
สวยค่ะวันนี้เห็ดสวยมาก
คนหาก็สวยจ้า
สวยเหมือนเราเลย
<laughs> กองเอาไว้นะจ๊ะนี่ ดอก โอ้ข้างหลังพี่โยอีกเลยจ้ะ พี่โย เก็บกองก่อน มองเห็น นี่จ้ะ นี่ ฮึบ เอาไว้ก่อน น้องแนนก็นั่งหาอยู่นู่นจ้ะเสื้อแดงๆ จ้ะ ดอกกระโบสวยๆ เห็นแวบๆ ถือยากเลยจ้ะ โอ้ยสนุก ดูว่า โอ้ นอนเป่าให้เลยจ้ะ <laughs> สงสัยบอกให้พี่โยมเอาตรงนี้บัดนอนเป่าให้เลยนี่ เก่งแท้นี่จ้ะ นี่น้องกาแฟ พี่โยมมาที่ไรก็พาขึ้นเขามาตลอดเลยจ้ะ <laughs> เป็นเจ้าของที่เจ้าของพื้นที่ด้วยจ้ะ ไปตัด ทีมเห็ดกันจ้ะ โอ้พี่โยเดินผ่านไปได้ไงจ้ะ เดี๋ยวขาวๆเดี๋ยวพี่โยมาเอามาวางก่อน ดอกใหญ่ๆดีจ้ะ พี่โยเดินผ่าน จ้า หมู่นี้ นี่แหละจ้ะ ดอกขาวๆ สองดอก จ้ะ อีก กระโบงงามๆ เลย โอ้ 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 วางไว้ก่อน อีกงามๆ จ้ะ จ้ะ ดอกขาวๆ สวยๆ จ้ะ ว้าว อยู่จับแรงสุด ดอกขาวๆ สวยๆ โอ้ นี่จ้ะ อยู่ต้องมุดเข้าไปเอา น้ำนี่จ้ะ โอ้ โอ้ ย น้ำเกาะ น้ำเกาะ นู่นอีกดอกหนึ่งจ้ะ มีป่าเป็นป่าน้ำด้วยจ้ะ โอ้ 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 นี่ดอกสวยๆ จ้ะ ดอกมันแข็งๆ เหมือนเห็ดตะไคร้เลยเด้อจ้ะนี่นะ พี่โยก็เรียกเห็ดตะไคร้นานั่นแหละจ้ะ ดอกใหญ่ดีเลยจ้ะ แต่เชิงโรยแล้วจ้ะ เห็ดก็ออกห่างๆนะจ๊ะ เดี๋ยวนานๆจะได้ดอกที ดอกสวยๆจ้ะ
ไหนใคร พวกเราไหม
จะเดินขึ้นคอกหมูเลยไง
เดี๋ยว
มาจ้ะ
ยังไม่ได้ตั้งตัวเลย
พี่เปิ้ลก่อนดูนี่ไปแอบร้อยเอาคนเดียวนี่สองตะกร้า อาทิโทนี่ลอยกันขึ้นมาทางนี้ แต่ทีนี้ก็มาทางนี้ ดู
<laughs> เสียง
ได้หาบลงเลยได้อจ้ะนี่
เสียงกิ๊กกิม
มาดู เอ้ย อิจฉา
อิจฉา <laughs> อิจฉา ของเก่าของเก่าก็ละแล้ววะเต้เก็บเห็ดขายวะเต้ของเก่าก็ละวะเต้
จ้ะแต่มันลายมันก็จะได้ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ
นี่เอาไทย
พี่โยก็เห็นอีกเลยจ้ะนี่ 3-4 ดอกนะจ๊ะ หนึ่งดอกจ้ะ โอ้น้ำโอ้ น้ำต้นน้ำนะจ๊ะพี่โยจกเข้าไปนี่ สอง เอาไปก่อนจ้ะ สามจ้ะ มีตุ่มด้าน สี่ ห้า หกจ้านี่หมูนี่ หกดอก ดูอีกนะจ๊ะ 2G 1G ก็2 1G ก็1 บาทนี่จ้ะพี่โยกับพูดที่พูดถูกเลย มาจ้ะพี่โยพามาดูผลงาน นี่ของพี่โยนะจ๊ะนี่ อันนู้นก็ของน้องแนนน้องแนนได้หลายมีแต่ดอกสวยๆจ้ะนี่ มีใครถามสื่อไหมเนาะ บนรถนี่ สื่อขายเลยนะจ๊ะ
ขายเลยแหละนี่ <laughs> ขายเลยแหละ
ได้กินบ่อยแล้วนะจ๊ะนี่ ก็เดินหาลงไปเรื่อยๆจ้ะ มันเชิงจะแห้งๆนะจ๊ะดินมันแห้งดา ออกหลายวันแหละ
รอยเน่า
ช่วงพี่โยทำงาน
รอยเน่าก็หลาย
ไหนค่ะ
นี่
อ๋อ
คุณ
ไม่เต็มตะกร้าเลย
พี่ใหญ่ก็ได้สองตะกร้าแล้วจ้ะนะ
ตะกร้าเดียวยังไม่เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวก็เต็มแล้วเนี่ย ขาวโพะเลย
หาเลาะไปเรื่อยๆนะจ๊ะนี่
เก็บสนุกมาก
เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะพี่โยกับน้องแนนก็พามาหาเห็ด เข้าป่าเข้าโคกเหมือนเดิมเลยจ้ะนี่สภาพนะจ๊ะนี่ ฝนก็เหมือนจะตกไม่ตกนะจ๊ะ พี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนด้วยจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า